วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าใครให้ไม่เป็นใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนพอให้แล้วรบกวนนะคะแอดไลน์มาบอกแม่หมอด้วยนะคะมาค่ะทุกคนค่ะนะคะเช้านี้นะคะเป็นเช้าที่สดใสอย่าลืมไปขอพรกับองค์พระศิวะนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดขององค์พระศิวะนั่นเองนะคะบางคนก็บอกว่าเป็นวันที่ท่านสมรสกับนะคะพระแม่อุมาเทวี ไปไปตอนไปสักการะตั้งแต่เที่ยงสี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสิบโมงเช้านั่นเองนะคะณสถานที่ตรงไหนก็ได้ที่มีองค์เทพพระศิวะนะคะแล้วก็เตรียมน้ำดื่มและนมไปด้วยวันนี้เช้านี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนี่คือเขียวเหนียวซับคำเราก็เลยตั้งชื่อว่าคำพูดวาจาของคุณในสิ่งที่คุณอธิษฐานวาจาของคุณคำพูดของคุณในสิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าเป็นอย่างไรคำพูดวาจาของคุณไม่ว่าคุณจะพูดตรงไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคำพูดที่คุณอธิษฐานน่ะเป็นอย่างไรสมควรที่จะได้รับหรือไม่นะคะขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะจะดีหรือไม่ดี ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าฟังแล้วรู้สึกร้อนหรือว่าไม่มีความสุขนะคะก็ให้เลื่อนผ่านไม่ต้องฟังนะคะทุกคนเพราะว่ามันแสดงว่าคลิปนั้นน่ะไม่ตรงจริตกับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา ไม่ว่าคุณจะพูดตรงไหนเวลาไหนคำพูดคำจาของคุณแม้ว่าคุณจะพูดในบ้านกับพระที่อยู่ในหิ้งพระของคุณหรือโต๊ะหมู่บูชาของคุณคำพูดคำจาของคุณนะคะท่านมองว่าเป็นอย่างไรมีความน่าเชื่อถือไหมสมควรที่จะได้รับหรือเปล่านั่นเองนะคะนะคะขอให้คุณตั้งมั่นนะคะเช้านี้นะคะแล้วก็ให้มีความสุขรักตัวเองอย่าลืมบอกรักตัวเองตอนเช้านะคะทุกคนค่ะเวลาขับรถไปทำงานฟังแม่หมอแล้วก็มีความสุขไปด้วยนะคะทุกคนค่ะมาจ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อคุณรักตัวเองพูดจาไพเราะกอดตัวเองนะคะไม่ต้องรอให้ใครกอดนี่คือโอกาสใหม่ๆเตรียมตัวเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างกำลังจะมาค่ะ อะไรจะมาคะแม่หมอนี่คือพญามังกรค่ะพญามังกรกำลังจะส่งเงินมาให้คุณนี่คุณคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงินถ้าคุณอยากนำเงินไปลงทุนไปเทรดเกี่ยวกับอะไรต่างๆให้คุณ นะคะ ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะคะ ถ้าเรื่องการเทรดต่างๆ ให้คุณศึกษาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ แต่ถ้าเรื่องอื่นคุณจะมีโชคลาภลาภลอยบินมาหาคุณเตรียมตัวรับความสุขวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เราบอกเราบอกเลยค่ะว่านะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ท่านมองว่าวาจาของคุณไพเราะเพราะพิงคุณพูดจาหนักแน่นมากขึ้นนะคะ การขอของคุณวาจาของคุณหนักแน่นพูดแล้วทำนั่นเองนะคะนะคะ หนักแน่นก็หมายถึงว่าคุณพูดแล้วคุณก็ได้ทำให้ท่านเห็นนั่นเองว่าคุณพูดจริงและทำจริงนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะณเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองว่าคุณเป็นอย่างไรณวันนี้แหละค่ะ วันพุธนี้แหละค่ะ เขียวเหนียวสับให้เหนียวมาตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เตรียมตัวเตรียมตัวสวยๆรอเลยค่ะ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว นี่คือราชินีถือไม้เท้า คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคนเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจการงานของคุณ คุณวางแพลนนิ่งไว้เลยค่ะ นับจากนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้นะคะ ได้ทำ relationship นะคะ กับคนแดนไกลนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะได้เฉิดฉาย เตรียมอะไรใหม่ๆ ปรับลุคตัวเอง เปลี่ยนทรงผม หรืออะไรก็ตามนะคะ ทำให้ตัวเองดูพาว เพราะคุณจะได้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆ คุณแต่งตัวสวย คุณแต่งตัวหล่อ คุณทำอะไรนะคะ ในสายตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปนะคะ ท่านบอกว่าคุณท่านจะประทานพร เรื่องอำนาจวาสนาให้กับคุณ เรื่องการงานให้กับคุณนั่นเองนะคะ และเวลาคุณไปนะคะ คุณไปขอพรจากพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตาม ให้คุณแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ให้เหมาะสมกับที่เป็นเวอร์ชั่นของคุณนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่ท่านมองคุณอยู่นะตอนนี้โอกาสทางด้านการงานของคุณกำลังจะรุ่งนั่นเองนะคะกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ผู้หญิงจะได้ก่อน เพราะว่าขึ้น Queen of Swords บางทีคุณจะได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายถ้าคุณทำงานนะคะ หัวหน้าของคุณจะรักและเมตตากับคุณมากขึ้นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงจะเอ็นดูคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าใครรับราชการนะคะ ผู้หญิงคนไหนที่รับราชการที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะหนุนนะคะ จะหนุนให้แต่คุณมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ แสงตะวันแห่งวันใหม่ ครอบครัวของคุณนั่นแหละค่ะ จะมีแต่ความสุขเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ถ้าใครรับราชการ แต่ถ้าใครออกจากราชการแล้ว สมมุติว่าเกษียณแล้ว นับจากนี้นี่คือสิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เหมือนต้นไทรต้นโพ ถ้าคนโบราณเขาว่าพิชัยสงครามใช่ไหมคะถ้าอยากมีชีวิตที่ร่มรื่นให้ปลูกต้นไทรไว้ในวัดนั่นเองนะคะเพราะต้นไทรคือความร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมคะทุกคนนี่แหละค่ะนะคะนี่แหละค่ะชีวิตของคุณกำลังจะได้รับคำพูดวาจาของคุณมันนุ่มนวลมันอ่อนหวานไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายและสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขในด้านครอบครัวนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ แสงสว่าง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าตอนนี้คุณเจอปัญหาถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะมันมืดมนมันเจอปัญหามันยังหาทางออกไม่ได้บางคนเจอปัญหาครอบครัวหาทางออกไม่ได้คุณจะเจอแสงสว่างในชีวิตนะคะคำพูดคำจาของคุณที่คุณไปนะคะขอพรจากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ท่านเห็นคุณแล้วและท่านจะชี้ช่องทางให้คุณได้หลุดพ้นให้ครอบครัวของคุณได้หลุดพ้นให้เจอแสงสว่างเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะส่องมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวาสนามาถึงคุณแล้วเพราะว่าห้าถ้วยอยู่ในตำแหน่งวาสนาของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะวาสนาของคุณแสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วอะไรคะนะคะต่างคนต่าง support นี่คือนะคะแสงตะวันแห่งวันใหม่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จากที่ชีวิตคุณถึงจุดต่ำสุดแล้วให้คุณพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันจะผ่านไปเมื่อคุณพูดคำนี้ทุกๆวันคุณเชื่อเหอะพลังกายพลังใจของคุณจะมีแต่ความสุขทั้งวันเลยนะคะเมื่อคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยมให้คุณพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันก็ผ่านไปแล้วคุณจะมีความสุขทั้งวันเลยและคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านหาเงินเงินจะลอยมาหาคุณเงินอยู่ในอากาศคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วค่ะในค่ะคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจงภูมิใจในตัวเองที่คุณได้ยืนหยัดมีรถขับนะคะมีข้าวทานมีทุกสิ่งทุกอย่างมีละมีบ้านมีคอนโดณปัจจุบันนี้แต่ถ้าคุณเจออุปสรรคในครั้งนี้พูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันก็ผ่านไปนั่นเองค่ะนี่คือช่องทำมาหากินของคุณนั่นเองนะคะวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานพรทุกคน มัน เสี่ยงไหมทุกคน นะคะ นะคะนี่คือนะคะท่านจะประทานพรทางด้านนะคะทางด้านการเงินให้คุณเงินมาจากไหนคะเงินมาจากการทำงานธุรกิจของคุณการงานของคุณนับจากนี้นี่คือแปดเหรียญท่านจะประทานให้คุณได้เห็นช่องทางทางด้านการเงินการเงินที่มาจากการทำงานคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะทำงานตลอดเวลาแต่อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองเงินมันมาเยอะก็จริงแต่อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองนะคะแปดเหรียญมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีข้อดีคือเงิน คุณจะทำงานเยอะจนมีเงินเยอะ มีเงินเยอะจนลืมรักษาสุขภาพตัวเองนั่นเอง และคุณจะมีเงินเก็บเงินออมค่ะนะคะ นี่คือ นี่คือ นะคะ เจ็ดเหรียญ คุณจะมีความสุข มีเงินเก็บเงินออม เหมือนชีวิตใหม่ เหมือน เหมือนคุณเป็ดเด็กน้อยที่เห็นดอกไม้เป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วอะไรคะ ชีวิตพลังฐานบุญของคุณได้เกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือฐานบุญของคุณนะคะ ความสุขครั้งใหม่ คุณเป็นดอกบัวที่เอ่อพ้นน้ำแล้วนะคะ เป็นดอกบัวบัวสีเหล่า บัวสีเหล่านะคะ ทุกเหล่ามีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ บัวเหล่าที่หนึ่งนะคะ ใต้ตมเพื่อศึกษานะคะ เรียนรู้ใต้ตมเพื่อและนี่คุณได้เป็นบัวที่พ้นเหนือน้ำแล้วนั่นเอง พลังบุญฐานบุญของคุณเต็มเปี่ยม ทรัพย์สินเงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ รักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ ครอบครัวคุณกำลังจะมีความสุข ให้บอกว่านี่คือนะคะ พลังอำนาจที่วาจาของคุณนะคะ ไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็จะได้ตามความสุขตามที่คุณปรารถนาค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เห็นไหมเราบอกแล้ว นี่คือไฟในชีวิตคุณ สิ่งอะไรไม่ดีใส่เวทมนต์ดำไม่สามารถทำลายคุณได้ นี่คือพลังนะคะ โอกาสใหม่ๆ แสงตะวันแห่งวันใหม่ แล้วก็นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา มันจะถูกคลี่คลาย มันจะถูกปลดล็อก ด้วยคำพูดคำจาของคุณ ด้วยความยึดมั่นถือมั่น คุณเป็นคนที่นะคะ ถือวาจาสิทธิ์ เขาเรียกวาจาสิทธิ์นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วคุณจะได้รับการปลดล็อกทั้งเรื่องการงานและการเงินความสุข นี่คือสองไม้เท้าค่ะนะคะ การงานคุณจะเตรียมตัวรับข่าวสารดีๆ ในเรื่องการงานได้เลยค่ะนะคะ นับจากนี้คุณจะได้โดนปลดล็อกวาจาของคุณเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้ว ไม่ว่าคุณจะนะคะ ขอพรที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ตาม นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สองดาบ สองสองนะคะ บางท่านนะคะ มีความ ลังเลนะคะ ลังเลกับบางสิ่งบางอย่าง ความไม่กล้าตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง ไม่ต้องแคร์ใครค่ะ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เวลาเรานะคะ เราจากโลกนี้ไป เราก็ไปแค่คนเดียว เวลาเราเกิดมา เราก็เกิดมาแค่คนเดียว เราไม่มีแฝดสักหน่อย แต่ถ้าใครมีแฝดก็เป็นแฝดคนละฝาจริงไหมคะ เพราะฉะนั้น นะคะ จงมั่นใจในตัวเอง จงมั่นใจในสิ่งที่เรานะคะ ขอพรคำพูดคำจาของคุณ ให้ยึดมั่นถือมั่นว่าฉันพูดจริง ฉันทำจริง ฉันเคารพและศรัทธาในตัวฉัน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เห็น พูดแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอ่อมคุณโยมพูดในห้องพระนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ นะคะ จะประทานสิ่งดีๆมาให้คุณ หรือคุณพูดในรถ หรือว่าสมมุติว่าคุณนั่งรถเมล์ คุณก็พูดในรถเมล์ คุณใส่ผ้าแมส หรือว่าคุณพูดในใจก็ได้ ใส่หูฟัง ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราคิดอะไรอยู่ นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านบอก จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเป็นคนที่มีความในเชื่อมั่นในตัวเอง นับจากนี้ท่านบอกว่าคุณเป็นคนขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง นับจากนี้ให้คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านจะประทานให้กับคนที่เหมาะสมและคู่ควรเท่านั้นค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เช้านี้เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ นี่คืออะไรคะ นี่คือ ดี เอ็ม เพจ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ ดี เอ็ม เพจ ความอุดมสมบูรณ์มาถึงคุณแล้วค่ะนะคะ รวยเหลือๆ รวยล้นรวยฉ่ำๆ ถ้าคุณจะมีเบบีคุณก็มีได้ แต่ถ้าคุณอยากจะแต่งงานนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะได้ภรรยาที่เก่งที่สวย สวยเก่งรวยนะคะ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนฉลาดรอบรู้ ทั้งรอบรู้ เป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงอะค่ะ ใครมาแบบไหนเขาก็จะรู้แบบนี้ค่ะ แล้วเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ เป็นนางฟ้า นางฟ้าบนดิน นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเอง ดี เอ็ม เพจ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ นั่นเองนะคะ วาจาของคุณนับจากนี้ คุณได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยแล้วค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นับจากนี้คุณเตรียมรับไว้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้ชายที่สง่างามมาก จิตใจคุณมั่นคง คุณทำอะไรคุณตั้งมั่นในความดี คุณเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงคุณได้ผู้ชายแฮนซัมมากนะคะ บางคนนะคะ คุณถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ตำแหน่งที่ใหญ่ๆมากเลยนะคะ ถ้าเป็นราชการนี่เราบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณได้เลื่อนขั้นตำแหน่งแล้วมีหน้ามีตาเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณณช่วงเวลานี้นะคะ และนี่คือนะคะ และถ้าคุณจะทำถ้าเป็นธุรกิจการงานเจ้าของกิจการนะคะ การงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ วาจาของคุณเมื่อคุณไปขอพรแล้วให้ประสบความสำเร็จคุณก็ต้องลงมือทำด้วย แต่นะคะ เป็นราชาถือไม้เท้าคุณลงมือทำอยู่แล้วค่ะ เพราะคุณทำอะไรคุณจะคิดที่แตกต่างแล้วคุณก็ลงมือทำเลย คุณไม่ใช่แบบว่าเอ้ยรอก่อนรอก่อนไม่ใช่ค่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ความมุ่งมั่นของคุณวาจาของคุณ นะคะ เป็นคนที่นะคะหล่อทั้งภายในหล่อทั้งภายนอกนะคะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะผู้ชายนะคะ คิงสามคิงเนี่ย คิงถือไม้เท้าจะเป็นคนจะเป็นคิงที่หล่อที่สุดนะคะ หล่อ perfect นะคะ มีสติปัญญาก็คือวิเก่งนะคะ วิสัยทัศน์ดีอย่างนี้ มองโลกกว้างไกลนั่นเองนะคะ เขาจะไม่มองตรงแบบนี้ เขาจะมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวในด้านธุรกิจนั่นเองนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะเนี่ย <laughs> แล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด ถ้าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ ในในไพ่นะคะ ก็จะเป็นนะคะ The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์นั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ ต่อนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือสี่เหรียญ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เงินกันครั้งนี้ แม้ขนาดดอกไม้ คุณจะมองขนาดคุณปิดตา คุณยังหาเงินได้ คุณดูสิคะ ขนาดตาคุณโดนปิด คุณยังหาเงินได้ แสดงว่าวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พร้อมที่จะประทานพรให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะ สี่เหรียญ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยควรนำเงินเนี้ยไปใช้อย่างไร ไม่ใช่ว่าใช้เงินแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ไม่ใช้ใช้เงินไม่ระมัดระวังไม่ใช่คุณแล้ว นับจากนี้คุณจะมองเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ The Tower เห็นไหมคะนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกคลี่คลาย แสงสว่างแห่งวันใหม่แล้วมันจะจบลงอย่างง่ายดายวาจาของคุณมันจะเปลี่ยนผ่านไม่เกินนะคะ เราบอกเลยนะคะ มันจะทยอยทยอยเปลี่ยนบางคนจะเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนช้าขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิต เราบอกเลยนะคะ วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ และนะคะช่วงเวลานี้พยายามสร้างบุญเยอะๆ นั่งสมาธิเยอะๆนั่งสมาธิสวดมนต์เยอะๆ ถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่าไม่ได้ไปสักการะที่ไหน สวดมนต์ สวดบทพาหงส์มหากาฬ สวดบทพาหงส์จะนำพาโชคลาภมาสู่คุณนะคะ สวดบทพาหงส์เลยค่ะนะคะ คือบทพาหงส์คือบทชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง จากนั้นก็สวดชินบัญชร ชินบัญชรเสร็จก็สวดนะคะ บทบทอะไรก็ได้ แล้วอย่าลืมแผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัวเอง เทวดาประจำตัวเองนะคะ แล้วก็ให้กับตัวเอง ให้ให้สรรพสัตว์ แล้วก็ให้บิดามารดา นั่นเองค่ะ แล้วคุณจะมีแต่ได้กับได้ แล้วสุดท้ายอย่าลืมนะคะ ขอขมากรรม สามสิบเอ็ด ภพภูมิทุกครั้งนะคะ เราขออย่างนี้ตลอด เราสวดแบบนี้ตลอด บทสุดท้ายเราคือขอขมากรรมให้กับ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ นั่นเองค่ะ แล้วชีวิตคุณจะได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนะคะ มันจะจบแบบกระทันหันนะคะ ชีวิตคุณจะได้ปลดล็อกสักทีต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วชีวิตของคุณจะได้ปลดล็อก ปลดล็อกแบบไหนคะ The Tower มันจบก็จริงจาก นะคะ จากสี่เหรียญกลายเป็นราชาถือเหรียญความมั่นคงสถานะทางการเงิน คุณจะถูกแจ็คพอต The Tower คือแจ็คพอต แจ็คพอตในชีวิตของคุณนั่นเอง The Tower มีทั้งดี มีทั้งไม่ดีนั่นเองนะคะทุกคน แจ็คพอตในชีวิต นี่คือคิงถือเหรียญ การงาน การงานก็โดดเด่นถ้าเป็นผู้ชายนะคะ การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามานับจากนี้ให้คุณมีความมั่นใจในตัวเอง สร้างความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองนี่แหละจะนำพาให้คุณ เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีโล่รางวัลขนาดใหญ่มาให้คุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ โล่รางวัลนี้คือโล่รางวัลแห่งชีวิต ขอบคุณค่ะ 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 รวยเหลือรวยล้นรวยฉ่ำๆ นี่คืออะไรคะ คุณจะมีโชคลาภวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณโดนแจ็คพอตค่ะ แจ็คพอตเลยค่ะ นี่คือแจ็คพอตแห่งชีวิตของคุณ คุณจะมีโชคลาภเข้ามา โชคลาภนะคะ The Tower ครั้งนี้เป็น The Tower แบบแจ็คพอตในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือวาจาของคุณทำให้คุณเจอแจ็คพอตในชีวิต ถ้าคุณเจอ random นี้ตอนเช้านี้แสดงว่าคุณเตรียมรับความสุขได้เลยนะคะ ถ้าคุณเจอความอ่อมความยมให้พูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันก็ผ่านไป คุณคือคนโชคดีในวันนี้ นั่นเอง และอีกไม่นานคุณจะมีโชคลาภแจ็คพอตในชีวิตเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ วาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะนะคะ สิ่งที่คุณไปร้องขอท่านประทานให้คุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และไงต่อคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ ท่านอยากบอกอะไรวาจาของคุณ ทุกคน The Hermit The Hermit นะคะ เหมือนคุณได้เรียนรู้นะคะ เหมือนคุณได้เรียนตำราเล่มใหม่ ตำรานี้ไม่สามารถนะคะ ซื้อได้นะคะ ไม่สามารถซื้อขายได้ และไม่มีใครสอนคุณได้ คุณเท่านั้นที่จะสอนตัวเอง คุณจะต้องเรียนรู้ตำรานี้ไปจนถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตลอดชีวิตของคุณ ไม่มีอาจารย์พิเศษมาสอนคุณนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้คุณตระหนักรู้ไว้ว่า เมื่อคุณมีแสงไฟเหมือนหิ่งห้อย นะคะ หิ่งห้อยเห็นไหมคะ หิ่งห้อยมันจะสวยงาม มันเรียนรู้ ถ้าเราอยากเห็นดอก เห็นหิ่งห้อยสวยๆ เราก็ต้องเรียนรู้ว่า เฮ้ย เราต้องมีไฟนะ มันถึงจะมีหิ่งห้อย นั่นเองนะคะ นี่คือ The Hermit เรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาบางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอได้นะคะ ใครอยากเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคะ เป็นได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ หรือว่าเป็นด็อกเตอร์เรียนทางจิตวิทยาได้เลยนะคะ นะคะ นี่คือโอกาสใหม่ของคุณมาแล้วนะคะ เมื่อได้เงินมาให้ศึกษาหาความรู้ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Magician The Magician คุณสามารถเสกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีอะไร ณ ช่วงเวลานี้สวดพาหุงมหากาฬแล้วสิ่งดีๆนะคะ นี่คือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magician คุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างชัยชนะความสำเร็จนะคะ นี่คือถ้าใครดูเมื่อคืนนี้ค่ะ องค์พ่อศิวะสารมาให้แล้วค่ะ ส่งสารมาให้แล้วนั่นเองนะคะ และนี่คือ แม่เหล็กแห่งการดึงดูด คุณมีพลังอำนาจมหาศาล เมื่อคุณได้ศึกษาหาความรู้และได้ทดลองเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ทำทั้งที่ยังไม่มีความพร้อมนี่แหละค่ะ เช่นคุณอยากทำแซนด์วิช คุณก็ต้องไปหาซื้อแซนด์วิช ขนมปังที่นะคะ ร้านเจ้าสัวก็มีนะคะ ลองมาทำก่อนแล้วนะคะ เมื่อคุณทำเก่งแล้ว คุณก็ขายทีละชิ้นสองชิ้นก็ได้ ขายให้เพื่อนร่วมงานแบบนี้ค่ะ ทุกคนนี่คือนะคะ นี่เรายกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ทุกคนนะคะ The Magician คุณมีพลังดึงดูดมหาศาลค่ะนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ สิ่งดีคืออะไรคะ เงินทองความสุขโชคลาภครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือราชาถือถ้วย ไม่ว่านะคะ ปัญหาการงานทุกสิ่งทุกอย่างคุณเจอแบบหนักหน่วงแล้ว นับจากนี้จะไม่มีอะไร นี่คือราชาถือถ้วยนะคะ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาโปรเจกต์ต่างๆ ถ้าคุณไปเจรจาต่อรองนะคะ เกี่ยวกับใคร ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณใช้วาจาวาทศิลป์ของคุณเข้าไปเจรจานะคะ เข้าไปเจรจา แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะต้อง นะคะ เข้าไปเจรจากับผู้ชายเท่านั้นนะคะ ดวงของคุณผู้หญิงจะหนุนหนุนผู้ชาย ผู้ชายจะหนุนผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกัน ดวงมันจะขัดกันนั่นเองนะคะ จำไว้นะคะ นะคะ คือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ทำไมเราถึงรู้แบบนั้น เพราะเราเป็น เพราะเราแบบเป็นอาจารย์ เวลาอาจารย์ผู้หญิงสอน เด็กผู้ชายก็จะชอบเข้าหาอาจารย์ผู้หญิง เวลาอาจารย์ผู้ชายสอน เด็กผู้หญิงก็จะชอบหาอาจารย์ผู้ชาย แค่นี้ค่ะ ทฤษฎีง่ายๆเองนะคะ ทุกคนมาค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับธุรกิจการงานโปรเจกต์ของคุณ นับจากนี้จะมีแต่ความราบรื่นนั่นเองนะคะ ไปต่อรองอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคนมีครอบครัวคุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง เนื้อคู่ที่ support ซึ่งกันและกันนั่นเอง เนื้อคู่ที่ทำให้มีแต่ความ และมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครเป็นคนโสดคุณก็โสดแบบสวยๆ แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณมีโคตรพรสวรรค์ จงนำพรสวรรค์ของคุณออกมาใช้ คุณเป็นคนที่ชอบ support คนอื่น ถ้าพี่น้องมีปัญหานะคะ ครอบครัวนะคะ ญาติของคุณมีปัญหา คุณจะ support ทุกคน นี่แหละบุญฐานบุญของคุณมันเหลือล้น เมื่อนะคะ เชื่อเลยว่าคุณตกน้ำไม่ไหล คุณตกไฟไม่ไหม้แน่นอน ถ้าผู้หญิงเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ เพราะดวงของคุณ คุณช่วยเหลือคนอื่น เมื่อคุณช่วยเหลือคนอื่น สิ่งนั้นแหละค่ะจะมาหนุนดวงให้คุณ ตอนนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ชีวิตคุณนับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณจะได้รับคือความสุข ความสุขไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาพร้อมกันคุณเห็นไหมคะ ราชาถือ ถือถ้วยและราชินีถือถ้วย ความสุขอีกครั้งหนึ่งครอบครัวคุณจะมีความสุข ถ้าใครมีครอบครัวใหญ่เนี่ยโคตรมีความสุขเลยค่ะ โคตรมีความสุขเลยเราพูดเลย เพราะว่ามาพร้อมกันนี่คือสิบถ้วยนี่คือหนึ่งถ้วยรักครั้งใหม่นะคะ ความสุขครั้งใหม่นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเห็นอะไรไหมคะ ท้องฟ้าสดใสเสมอ พระอาทิตย์สองดวงขึ้นพร้อมกัน พระอาทิตย์สองดวง นี่คือ The Emperor ผู้หญิงคุณจะได้ผู้ชายที่โคตรรวยนะคะ บางคนจะได้เป็นผู้ชายต่างประเทศ บางคนจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ และโชคลาภมาจากคนแดนไกลนั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor รวยเหลือๆรวยล้นบางคนผู้หญิงนะคะ คุณจะได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นคนต่างต่างชาตินะคะ หรือว่านะคะจะได้เดินทางไกลนั่นเองนะคะ ไปต่างประเทศไปเที่ยวก็ได้แต่คุณจะมีโชคลาภนี่คือแสงตะวันแห่งวันใหม่พระอาทิตย์ดูท้องฟ้าของคุณดีคะดูท้องฟ้าของคุณนี่คือ นี่คืออะไรคะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญแสงตะวันแห่งวันใหม่กำลังโผล่ขึ้นโผล่ขึ้น พระอาทิตย์สองดวงสามดวงด้วยซ้ำนี่คือค่ะ นี่คือปาฏิหาริย์ไหมคะพระอาทิตย์ซ้อนพระอาทิตย์นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับวาจาของคุณนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นกำลังจะนำหากำลังจะนำพาให้คุณได้รับโชคลาภแจ็คพอตครั้งใหญ่ในชีวิต The Tower คือแจ็คพอตไม่แจ็คพอตได้ไงคะ The Tower จบเป็นราชาถือเหรียญแล้วก็โชคลาภหนึ่งเหรียญแล้วก็ความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ดี เอ็ม นะคะ The Emperor แล้วนี่คืออะไรคะ The Empress เป็นคู่กันรวยเรือรวยล้นเป็นสิ่งที่คู่กันทุกคน เราจะวางไว้ตรงไหนดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน นะคะ ทุกคนจ๋านะคะ ปาฏิหาริย์ของคุณได้เกิดแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนเราตื่นเต้นมากค่ะ ทุกคนเอ นะคะ ทุกคน ทุกคนทุกดูดิเราเราเราเดี๋ยวเนี่ยค่ะทุกคนเราเปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเราจัดนี่ค่ะพระอาทิตย์สองดวงแล้วชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น The Emperor The Empress ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ราชินีถือไม้เท้าราชาถือไม้เท้าความสุขครั้งใหม่มีนะคะมีพร้อมกันหมดเลยนั่นเองครอบครัวของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุขเข้ามานั่นเองเตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขครั้งใหม่ได้เลยค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The Empress The Emperor นี่คือราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วยราชาถือไม้เท้าราชินีถือไม้เท้าความสุขอีกครั้งกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะทุกคนวันนี้เช้านี้ขอให้ทุกคนรับแต่ความสุขไม่มีอะไรจะดีแจ็คพอตคูณแจ็คพอตขนาดนี้ค่ะรวยซ้ำรวยซ้อนแสงอาทิตย์แสงตะวันแห่งวันใหม่เกิดขึ้นกับคุณนี่ค่ะนะคะวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดี